ในที่สุดตัวละครเนี่ยหลายคนรอคอยก็มาสักทีนะครับกับ Arlecchino DPS ธาตุไฟที่เก่งมากๆอีกตัวภายในเกมนี้ และไม่เท่านั้นนะครับ ท่านพ่อยังมาพร้อมกับ Clorinde DPS ธาตุไฟฟ้าอีกตัว บอกเลยว่าตู้กาชาในรอบนี้เดือดมากๆนะครับทั้งตู้ตัวละครแล้วก็อาวุธ ใครลังเลไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนดี ตัวละครและอาวุธแต่ละอย่างในตู้กาชารอบนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง ติดตามรีวิวได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนชมก็ฝากกดไลค์ติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปตู้กาชามีเวลา ยี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ ใครคิดว่าจะเปิดแต่ว่ายังอยู่ในช่วงเก็บเพชรอยู่ ผมว่ามันยังพอมีเวลาอยู่นะครับ เพราะว่าครึ่งหลังนี้มีทั้งการแจกเพชรนะครับ หนึ่งพันหกร้อย Primogem ไม่สุ่มกาชาอีก สิบ เม็ด แล้วก็มีกิจกรรมหลักของเวอร์ชันอย่างไอทันไลท์อยู่ด้วย ยังไงผมคิดว่าน่าจะพอให้กดสักหนึ่งทองเนี่ยมันน่าจะพอได้อยู่ ยังพอมีเวลาให้หาเพชรอยู่นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครห้าดาวตัวแรกนะครับ Arlecchino Arlecchino เป็นตัวละครห้าดาวธาตุไฟใช้หอกเป็นอาวุธ ในเลเวล เก้าสิบ ไปเติบโตเป็นความแรงคี แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของตัวละครนี้คือโจมตีปกติได้ค่อนข้างแรงและเหมาะจะเล่นเป็น main DPS ธาตุไฟ แล้วก็พลังโจมตีจะเป็นอีกค่าสำคัญที่ควรหาให้กับ Arlecchino นะครับ เพราะเมื่อพลังโจมตีมากกว่า หนึ่งพัน หน่วย ทุก หนึ่งร้อย หน่วยที่เกินมา Arlecchino จะได้รับความต้านทานธาตุทั้งหมดและกายภาพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้มากสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งก็ช่วยให้ Arlecchino ยืนทำบนสนามได้นานกว่า DPS ทั่วไป ยิ่งเอาไป combo กับ sub damage นอกสนามอย่างพวกซิงชิวเย่หลาน Arlecchino ก็ทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีก คุ้มค่าให้เปิดมาใช้งานแน่นอน แต่ข้อควรระวังของคนที่จะเปิด Arlecchino มาใช้งานนะครับนั่นก็คือตัวละครนี้รับ heal จากตัวละครอื่นไม่ได้นะครับ ฟังแล้วอาจจะเอว่าแล้วเราจะเล่นตัวละครนี้ยังไง Arlecchino จะ heal ตัวเองได้หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายเท่านั้น ความแรงในการ heal ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของหมวกมันทาชีวันและพลังโจมตีของ Arlecchino นะครับแนะนำว่าให้หาพลังโจมตีให้ Arlecchino เยอะเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็ในตอนที่เล่นก่อนใช้ท่าไม้ตายก็ให้เก็บหมวกมันทาชีวันให้ได้เกินครึ่งหลอดและค่อยใช้ท่าไม้ตายจะคุ้มที่สุดนะครับ กลุ่มดาวแนะนำของ Arlecchino ก็จะมีกลุ่มดาวหนึ่ง สอง และหกเลยครับ ตัวละครห้าดาวตัวต่อมานะครับ Clorinde Clorinde เป็นตัวละครห้าดาวธาตุไฟฟ้าใช้ดาบเป็นอาวุธในเลเวล เก้าสิบไปเติบโตเป็นอัตราคี ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และ Clorinde หลังจากใช้ skill ธาตุการโจมตีจะมีผลของพลังสสารด้วยนะครับจุดเด่นของ Clorinde ก็จะคล้ายกับตัวของ Arlecchino นะครับที่เน้นการโจมตีปกติและเหมาะจะเล่นเป็น main DPS ธาตุไฟฟ้า แต่ที่ต่างไปคือ Clorinde จะเน้นที่บวกมหาชีวันมากกว่า ซึ่ง Clorinde ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ heal ตัวเองได้ไม่ง้อ support heal นะครับ ของ Arlecchino เนี่ยจะ heal ได้จากการใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมครับ แต่ว่าของ Clorinde จะ heal ตัวเองผ่าน skill ธาตุแทน แล้วก็ยังมีเรื่องของพลังชีวิตที่ควรหากับ Clorinde ด้วยนะครับ ยิ่งสูงเนี่ยยิ่งดีเลย เพื่อที่จะได้ใช้ skill ธาตุได้คุ้มๆใครขาด DPS ธาตุไฟฟ้ายังไงก็ต้องแนะนำ Clorinde เลยนะครับ damage แรงเร็วเหมาะกับคนที่ชอบ gameplay มันๆนะครับ กลุ่มดาวแนะนำของ Clorinde ก็จะมีกลุ่มดาว หนึ่ง สอง และ หก เลยระหว่าง สอง ตัวละครนี้ถ้าต้องเลือกเปิดได้แค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ช่องของเราขอแนะนำเป็น Arlecchino แล้วกันนะครับ เนื่องจากธาตุไฟมันเอาไป combo กับซับ damage นอกสนามหลายๆตัว แถมตัวคูณ damage ยังสูงกว่าธาตุอื่นอีกด้วย วิธีการปั้นใช้งานเข้าใจได้ไม่ยาก damage แรงจบ Abyss ได้ไว นี่คือในกรณีที่เลือกเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับ แถมยิ่งเก่งขึ้นนะครับได้กับว่าเราหาประจำตัวมาให้บวกกับปลดกลุ่มดาว Arlecchino อาจจะเป็น DPS ธาตุไฟที่แบก ไอ ดี ของเพื่อนๆยาวๆเลยก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวละครใหม่ตัวเดียวในตู้กาชารอบนี้นะครับลานหยาน ลานเหยียนเป็นตัวละครสีดาวธาตุลมใช้สื่อเวทเป็นอาวุธในเลเวล เก้าสิบ ไปเติบโตเป็นพลังโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของตัวละครนี้นะครับคือสร้างโล่ดูดซับ damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโล่ธาตุตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุได้ตามธาตุที่ติดอยู่บนตัวของศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้าหากใช้ skill ธาตุโดนศัตรูที่มีธาตุเหล่านี้นะครับลานเหยียนจะสร้างโล่ดูดซับ damage ตามธาตุนั้นๆและหากเราไป combo กับความสามารถของ artifact สีลมที่ลดต้านทานธาตุที่ทำการกระจาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็นว่าลานเหยียนสามารถสร้างโล่พร้อมกับลดต้านทานธาตุได้อีกด้วย ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับตัวละครนี้ แล้วก็สำหรับใครจะเปิดตัวละครนี้มาเล่นหากอยากให้โล่หนาก็หาพลังโจมตีให้ แต่อยากให้เป็น damage ด้วยก็หาความชนะธาตุให้ลานเหยียนนะครับ โดยรวมเป็นตัวละครที่น่าหามาเล่นมากๆนะครับณตอนนี้ ส่วนกลุ่มแนะนำของลานเหยียนนะครับก็คือกลุ่มดาว หนึ่ง สอง สี่ และ หก จริงๆ ถ้าเป็นผมเนี่ยจะปลดให้หมดทั้ง หก กลุ่มดาวเลยนะครับเนื่องจากเพราะว่าแต่ละกลุ่มดาวมันเสริมให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นเรื่อยๆแถมด้วยความที่เป็นตัวละครสีดาวถ้าดวงเราไม่แย่จริงๆ น่าจะหามาใช้งานได้ไม่ยาก แถมช่วงนี้ยัง rate up อีกด้วยเหมาะมากๆที่จะหาตัวละครนี้มาใช้งานนะครับต่อมานะครับเชฟโรดจุดเด่นคือเหมาะจะไปเล่นกับทีมปฏิกิริยา overload นะครับเพราะเมื่อเราจัดทีมที่มีตัวละครธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้า แค่เฉพาะสองธาตุนี้นะครับเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยา overload ทำให้ความต้านทานธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าของศัตรูที่ถูกทำปฏิกิริยานี้ใส่ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที แต่ถ้าเราใส่ตัวละครธาตุอื่นนอกจากสองธาตุนี้เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานนะครับต่อมานะครับโรซาเลีย ตัวละครนี้ก็เก่งไม่แพ้กันเพราะนับแค่ตัวละครสี่ดาว โรซาเลียคือหนึ่งใน DPS ธาตุน้ำแข็งไม่กี่ตัวนะครับที่น่าปั้นมาใช้งาน แถมเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายของโรซาเลียยังช่วยแจกอัตราคีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบวินาที อันนี้ไม่รวมตัวของโรซาเลียเองนะครับตัวละครห้าดาวก็น่าเปิดตัวละครสี่ดาวก็น่าใช้บอกเลยว่าตู้กาชาในส่วนของตู้ตัวละครเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ตู้อาวุธกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากอาวุธห้าดาวก่อนเลยแล้วกันอาวุธห้าดาวอันแรกนะครับหอก Crimson Moon ขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย และมีออฟรองเป็นอัตราคริ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของหอกนี้นะครับคือเมื่อใช้โจมตีโดนศัตรูจะมาบวกบรรทัดชีวันที่มีค่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุก สิบสี่ วินาที นอกจากนี้เมื่อผู้สวมใส่มีบ่งบรรทัดชีวันจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากจำนวนบ่งบรรทัดชีวันสูงกว่าหรือว่าเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยหอกนี้เหมาะกับใครนะครับ ยังไงหอกนี้ก็เหมาะกับ Arlecchino มากที่สุด ใครคิดจะเปิดท่านพ่ออยู่แล้วในบรรดาหอกห้าดาว หอกนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ถัดมาอาวุธห้าดาวอีกอันหนึ่งนะครับ ดาบ Absolution ขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย และมีออฟรองเป็นความแรงคริ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของดาบนะครับจะได้ความแรงคริเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อค่าบวกบรรทัดชีวันเพิ่มขึ้น ผู้สวมใส่จะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่ หก วินาที stack ได้สูงสุด สาม stack ดาบนี้เหมาะกับใครนะครับ ดาบนี้ถ้ามองแค่ออฟรองก็เหมาะจะเอาไปให้ DPS หรือว่า sub DPS ใช้งาน เพราะได้ความแรงคริที่สูงพอสมควร แต่ถ้าในแง่ของความคุ้มค่าของการใช้งาน Clorinde ก็จะใช้งานได้คุ้มที่สุดนะครับ ส่วนอาวุธสีดาวในรอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่าใช้ได้หลายชิ้น อันแรกนะครับธนู Sacrificial ขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า หน่วย และมีออฟรองเป็นฟื้นฟูพลังงาน สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของธนูนี้นะครับหลังจากใช้ skill ธาตุจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cooldown ของ skill ธาตุ ธนูนี้เหมาะกับใคร ธนูนี้เหมาะจะเอาไปใช้กับตัวละครที่ใช้การ skill ธาตุนะครับ อย่างเช่นไดโอนา เย่หลาน หรือว่าคอลเล่ ต่อมานะครับดาบแล้วลอขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ หน่วย และมีออฟรองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของดาบก็คือเพิ่ม damage แก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบของธาตุไฟหรือว่าไฟฟ้าขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบนี้นะครับใช้ได้หลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเคย่าเคอร์ชิงหรือแม้แต่ Clorinde ก็สามารถใช้ดาบนี้ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับหอกลิทิกขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า หน่วย และมีออฟรองเป็นพลังโจมตี ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของหอกนี้นะครับเมื่อมีตัวละครหลิวเย่อยู่ในทีม ตัวละครที่ใช้อาวุธนี้จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอัตราคริ สามเปอร์เซ็นต์ stack ได้มากสุด สี่ stack หอกนี้เหมาะกับใครนะครับตามจริงถ้าใช้ในทีมของตัวละครจากหลิวเย่ตัวละครของเราก็จะได้รับเอฟเฟกต์คุ้มที่สุดอย่างพวกเซียวหูเต๋าเซี่ยงหลิงอะไรแบบนั้น แต่ถ้าใครเปิด Arlecchino มาเล่นแต่ขาดอาวุธให้ใช้งานจริงๆเอาหอกนี้ให้กับ Arlecchino ใช้งานก็พอใช้ได้อยู่นะครับต่อมาดาบใหญ่เลนสแลชเชอร์ขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ หน่วย และมีออฟรองเป็นความชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย เอฟเฟกต์ของดาบใหญ่นี้นะครับจะเพิ่ม damage แก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบของธาตุน้ำและไฟฟ้าขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ feel เดียวกับดาบแล้วรอเลยครับ ตัวละครที่เหมาะใช้ดาบนี้ก็อย่างเช่นพวกดีลุกเลเซอร์หรือไม่ก็เจมิงอะไรแบบนั้นแล้วก็สุดท้ายนะครับซือเวทเดอะวิสิตขัดเก้าหนึ่งในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ หน่วย และมีออฟรองเป็นความแรงคริ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของซือเวทนี้นะครับหลังจากเราสลับตัวละครที่ใช้งานอาวุธนี้เข้ามาเล่น มันจะสุ่มหนึ่งในสาม buff ให้ตัวละครใช้งานเป็นเวลา สิบ วินาที เกิดได้มากสุด หนึ่งครั้งในทุก สามสิบ วินาที buff ของอาวุธนะครับก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต์เพิ่ม damage ธาตุทั้งหมด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความชำนาญธาตุ สองร้อยสี่สิบ หน่วยซื้อเวทนี้เหมาะกับใครนะครับซื้อเวทนี้เหมาะจะเอาไปใส่ให้ ดี พี เอส มากๆนะครับเนื่องจากเป็นอาวุธสี่ดาวไม่กี่อันที่มีออฟรองเป็นความแรงคีใครเล่น ดี พี เอส สื่อเวทแล้วขาดอาวุธก็อย่าลืมหาสื่อเวทนี้มาใช้งานนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวตู้กาชาเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครึ่งหลังผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคะแนนของตู้กาชาในรอบนี้ทางช่องของเราขอให้อยู่ที่ สิบเต็มสิบ เลยนะครับไม่มีอะไรจะติจริงๆตัวละครเปิดมาได้ใช้หมดเลยส่วนอาวุธเองก็ไม่น้อยหน้านะครับดีไม่แพ้กันผมมองว่าตู้กาชามันคุ้มค่าให้เปิดหาตัวละครหรือว่าปลดกลุ่มดาวนะครับนานๆทีจะมีตู้กาชาแบบนี้มาให้เปิดแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตู้กาชาในรอบนี้ดีหรือว่าแย่มากน้อยแค่ไหนพี่ก็เห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจทักไปสอบถามได้ที่เพจของร้านเลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ